อืม อืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากินแกงเห็ดเผาะกันนะคะ วันนี้ เราสั่งเห็ดเผาะมาหนึ่งกิโลนะคะ ทางออนไลน์เนาะ กว่าจะได้กินเนาะ ไม่ได้ใช่ง่ายๆเลยเมนูนี้เนาะ มาจ้าทุกคนนี่ ยั่วๆเลย ซดน้ำร้อนๆแกงใหม่ๆนะคะ นี่ ส่งถึงปุ๊บแกงปั๊บเลย <laughs> มาจ้า จะบอกให้ว่าไม่ได้กินมาเป็นเวลาหลายปีเลยจนลูกชายตอนนี้โต อายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว <laughs> ไม่เคยได้กินเลยแกงเห็ดตั้งแต่เอ่อ ออกมาจากบ้านเนาะ กลับไปก็ไม่ค่อยได้แบบได้กิน เพราะว่าไปทีไรมันไม่ใช่ช่วงของเห็ด มาจ้ะเรามาชิมกัน อืม อืม มีข้าวสวย อืม อร่อยนะ แต่ไม่ได้กินนานมันรู้สึกแบบ มันแปลกๆหรือเปล่า หรือว่า เห็ดกว่าเขาจะส่งมาถึงเราอย่างเงี้ย อืม อืม แตกเพาะเพาะเลย อืม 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 ผักเต้า แกงแบบบ้านๆเรา ผักเต้าผักติ้วเรียกไม่เหมือนกัน แต่ละภาค อร่อยนะคะแกงแบบ บ้านๆบ้านๆสูตรโบราณคิดถึงแม่เลย เราไม่ต้องใส่อะไรมาก แกงของเราเราก็ใส่แค่ พริกนะคะหัวหอม แล้วก็ใส่เกลือเนาะก็บอกแล้วว่าแกงแบบ โบราณบ้านๆของเรา ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรสนะคะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว อร่อย อืม อืม ไม่รู้ว่าเด็กสมัยใหม่กินเป็นไหม ลูกของอีฉันกินไม่เป็น <laughs> อีกคนกินเป็นอีกคนกินไม่เป็น มันค่อนข้างที่แบบกินแตกต่างกันไป อืม อืม ทำไมกินไประแวงไป <laughs> ทำความสะอาดอยู่ก็แบบเออ มันใช่เห็ดเผาะทั้งหมดหรือเปล่า <laughs> คิดมากไม่ได้กินนาน <laughs> แล้วยิ่งแบบเคี้ยวบางทีมันจะมีกลิ่นแปลกๆด้วยแต่มันก็มีกลิ่นหอมนะ อืม อืม ครั้งละสามดอกสี่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะมา อืม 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 อร่อย มีความเปรี้ยว ของ เอ่อ ผักติ้วนะคะ จะเรียกผักแต้วอยู่แล้วผักติ้ว แล้วก็ความนัวของน้ำปลา อืม กินข้าวไปด้วย ไม่อยากเอาขึ้นมาตั้งมันเกะกะ สมัยก่อนอะผักแต้วอะเยอะมาก ที่สวนที่ไร่ทุกวันนี้หากินยากหมดเลย เขาตัดทิ้งแล้วก็แบบ มันไม่ค่อยมีแล้วอะ อืม แต่ละภาคเขาก็เอามาทำกินไม่เหมือนกัน อยู่บ้านที่จันทร์ เขาก็จะเอามาแกง กะทิ ใส่หมูสามชั้นนะคะ ถ้าเป็นทางภาคอีสาน ทางโน้นบ้านของเราก็จะแกงเอ่อ ใส่เห็ดนะคะ หรือแกงใส่อ่าพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะดับกลิ่นคาวแล้วก็มีความเปรี้ยวอร่อย อืม สั่งออนไลน์ สั่งออนไลน์หรือถ้าใครอยากจะแบบ สั่งแบบกระป๋องก็มีนะคะ กินผักติ้วก่อน อืม ผักติ้วแล้วก็ผักเอ่อ แมงลัก อืม อืม อยู่ทางภาคอีสานก็ใช่ว่าจะได้กินง่ายๆนะ ถ้าไม่มีเวลาไปหาแถวบ้านไม่ค่อยมีเลย มีก็จะมีตามเขา อืม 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 บางดอกก็อ่อน บางดอกก็มีแก่ปนกันไป เล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่น่าเกลียด อืม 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 ไป คำสุดท้ายค่ะ <laughs> อิ่ม อืม